สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ห้าเก้า ครับกรง DK0BANG0BON หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เจอ วิบากกรรม เรียกว่าวิบากกรรมก็ได้ เจอกับปัญหาโรคคอเอียง สร้างความวุ่นวายให้ในกรงมากมาย ตอนนี้ก็ปรับจูนกันจน นกเริ่มจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ครับ วันนี้ก็เลยให้น้องเบ้ หรือว่า เซียนเบ้ มาทำวัคซีน ซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจ ครับ ทำทั้งกรง ไม่ให้เล็ดลอดแม้แต่ตัวเดียวครับที่เห็นในภาพนี้คือเจ้าศูนย์แปดก็ กลับมาสดชื่นร่าเริงเหมือนเดิมครับ หลังจากที่แข่งแม่สาย โดนเหยี่ยวเฉียวโฉบ ได้รับบาดเจ็บ ครับตอนนี้ก็สดใสร่าเริงแล้ว ส่วนนี้คือที่สองแม่ฟ้าหลวง คุณแม่ของเจ้าศูนย์แปดเขา ก็ สดชื่นแข็งแรงเตรียมเข้าคู่ ครับ วันที่ทำวัคซีนการเข้าคู่คงจะเลื่อนไปอีก จากกำหนดเดิมวันที่หนึ่งมีนาก็เลื่อนไปอีกสัก สัปดาห์หนึ่ง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ครับเรื่องเวลานั้นเหลือเฟือ นะครับ ทำหมดทุกตัวนกพันนกแข่งป้องกันไว้ ป้องกันเหตุด่วนเหตุร้าย โรคคอเอียงเป็นโรคที่สร้างความวุ่นวายให้เด็กกรงเหลือเกิน มันเป็นแล้วมันก็ไม่ได้ ตายง่ายๆนะทรมาน ตอนนี้ก็ให้กินยา ตัวหนึ่งของร้านยงก็ใช้ได้ ครับ เข้าสู่สภาพ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ครับที่สองแม่ฟ้าหลวง สดชื่นร่าเริง อู้ อู้ อู้พร้อมที่จะให้ลูก ครับส่วนนี้ก็คือเจ้าเจ็ดหก พ่อของเจ้าศูนย์แปด ก็แข็งแรงบิน บินเล่นรอบบ้านทุกวัน ครับ บินเช้าบินเย็นบินตัวเดียว พวกนี้อย่าไปปล่อยฝูงนะ ความผิดพลาดอาจจะเกิดได้ไปรวมกับนกที่เป็นลูกนกอะไรมันพาไปเที่ยวไกล พาลุงไปเที่ยวไกลเลย พาคุณปู่ ครับไปไกลๆเดี๋ยวมีปัญหาเฉียวชนแล้วเสียดายแย่เลย ออกกำลังกายต้องให้บินตัวเดียวนกแก่เนี่ย ยังหล่อเหลาเหมือนเดิม ครับที่เห็นในภาพนี้ก็คือลูกของเจ้าเจ็ดหก เป็นพ่อเจ้าตองสามครับ แข็งแรงเหมือนกัน นกตัวนี้พร้อมที่จะเข้าคู่แล้ว ครับแต่วันนี้ทำวัคซีนรอบรอบสองก็ให้ เวลาขยายไปอีกนิดนะครับ พ่อเจ้าตองสามเจ็ดหกเหมือนกัน